สิเอิ้นใส่เจ้าเสินขวัญ แม่พ่อศพผู้ทรงสี จงด่วนพันมาไว้ฝ่า ขอแม่มาเป็นข้าว เน่าเป็นขวัญในเขตคู่ ข้าสิฟ้าวมาเมื่อนี้ แม่เอ๋ยได้ ให้ด่วนมา อ้อยแน่นอน โอ้ยท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย
นี่คือวัฒนธรรมของคนอีสาน วัฒนธรรมของพี่ของน้องประเพณีเหตุเก่าข้าวหลังครับ
สีสี มือนี่วันเลิศลำสิทธิเดชลือสา โนกงหน้าโทสูตร ยอดพยานไข่แก้ว ฝูงขาโตกแต่งแล้วเดินพลานคู่สุยางบ่ได้ต่างพลานแก้วแนวลำอันคำคู
ขอให้เป็นจังพ้นถึงทวนสุมังคลัง ให้เป็นจังพลานสีอันที่มีในแดนฟ้า เมื่อนี้ฝูงถ้วยข้าตกแต่งดีแล้วผู้ย่างตกแต่งดีดา จังเสินเจ้าว่าเสินเยอะ แม่โพโศกเอ๋ยว่ามาเยอะแม่เยอะ
ข้าขอส่งมาไหว้โพศพเจ้าแม่ทางบ่ได้ลงลูกทิพย์ไล่ไว้แต่อย่างไหน เหตุเดือนนี้มีไว้ห้องเก่าเสือมาให้ไทยเฮาต่อสารปูแป้งโยยิกนี่แล้ว
อย่าเลยละไว้ล้านขอไหววันทาผมว่าบาดว่าขออย่ามีคำคอยมาโนบ่ได้ไม้เกียตังแม่แน่พ่อหน่อยมัดถูกยังไห้อย่าไปลงลอยแรมร้างอะไร
พอถึงเมื่อใดเอาเขาขึ้นล้านเดือนยี่ล้วนแล้วเป็นที่เป็นนี่เป็นของให้เคยเฮ็ดตามน้ำส้มมาไหวลอกกลุ่มเขาใหญ่ให้คุณให้คำประเพณีงดงามแฝงไว้ด้วยความนบน้อมของใจ ให้ล้อมเขาได้สิบสองว่ายาขาดปีนายาพาเศร้าหาวาอย่าเป็นลายตาให้ทันยาเขาไหลมาจังน้ำล้นฟังให้สมแม่ยัง พวงแก้วคุณลา
บรบทบทปั่นพิธีการได้ลุหลวง ให้เข้าหุ้นมั่งคั่งคุณคำล้นหลาม ท่านยาหารเข้าน้ำไหลลังสมบูรณ์แม่พ่อศพให้ซอยคำเลียมกับชาวนาแน่เด้อ นี่คือวัฒนธรรมของพี่ของน้องวัฒนธรรมของชาวอีสานบุตรคุณล่าบุตรคุณเข่าของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์พี่น้องหลากหลายสถานที่พี่น้องหลากหลายชมรมครับ
ครับพี่น้องครับผมเนาะอีกหนึ่งรูปแบบการแสดงของทีมงานหมอลำอีสานนครศิลป์ครับผม นะครับ เอาพี่น้องครับผมอีกหนึ่งรูปแบบการแสดงครับพี่น้องครับฉลองครบรอบ หกสิบ ปีมขครับพี่น้องครับขอบคุณไปยังผู้บริหารเด้อพี่น้องครับขอบคุณไปยังอธิการบดีนะครับพี่น้องครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ครับพี่น้องครับเฮาสิได้พบพ่อกับอีกหนึ่งครับผมคณะหมอลำครับผมหนึ่งครับผมคณะหนึ่งรูป